ย้อนกลับไปฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์ของนายกลุงตู่หลังครม.เมื่อวานสักนิดสิครับ
เมื่อวานนี้อ่าลองฟังกันดีๆนะคะ
ฟังดีๆนะ
อ่าตั้งใจฟังดีๆนะคะโดยเฉพาะนี่นะคะบางจ้องบางช่วงบางตอนที่จะเปิดจากนี้ค่ะเชิญค่ะ
ผมก็เป็นห่วงกังวลเกี่ยวเรื่องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ว่าทำยังไงจะทำให้ หลุดพ้นจากความยากจนให้ได้โดยเร็วที่สุดผมก็ได้สั่งการมอบนโยบายไปแล้ว ว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดในการดำเนินการในหลายๆกิจกรรมของเราในช่วงหนึ่งปี นะที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรที่มันจะเกิดผลสำเร็จส่งต่อไปในวันข้างหน้ากับรัฐบาลต่อๆไปนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติของเราตามแผนงานหนึ่งปีแล้วก็แผนงานระยะปานกลางคือสามปี นะแล้วก็ยุทธศาสตร์ก็ห้าปีนะครับอันนั้นก็คือความต่อเนื่องและสอดคล้องก็สุดแล้วแต่ว่ารัฐบาลใดที่จะรับผิดชอบต่อไปก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับถ้า ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ต่อเนื่องนะมันก็ทำไม่ได้นะผมไม่ได้ขัดข้องเรื่องแผนงานโครงการเสนอขึ้นมานะครับแต่เราจำเป็นต้องมีการตรวจสอบมีการคัดกรองโดยคณะอนุกรรมการคณะกรรมการหลายระดับด้วยกันทั้งภาครัฐภาค
เอาละครับเอาละครับ ตัดเกินไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> แถมแถมแถม
เล่นตามไม่ทัน
แถมแถม อืม
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ยังเหลืออยู่เออ
ใช่ในรัฐบาลปัจจุบัน
ในช่วงหนึ่งปีที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันเอ๊ะเอ๊ะตามเทอมมันอยู่ได้ถึงปีหกหกนี่
นี่ไง อีกสองปีกว่านะ
ก็นั่นสิผมยังงงๆอยู่เหมือนกันอ้าตั้งไว้ก่อน
นายกจะรีบไปเหรอคะหรือยังไงคะ
ตั้งไว้เป็นประเด็น
อืม
เอาละครับไม่แค่นั้นครับไปฟังอีกตอนหนึ่งสิครับมันสะท้อนความในใจลึกๆของนายกนะ
อ่ะเชิญค่ะลองฟังนะคะอีกบางช่วงบางตอนที่สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เชิญค่ะ
เชิญฮะ เชิญฮะ
รัฐบาลยืนยันนะครับว่างบประมาณที่มีอยู่จะใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า รัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการย้ำในที่ประชุมอยู่เสมอมาให้ระมัดระวังการทุจริตนะให้ระวังให้ระวังการ ไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่นะก็มีคำกล่าวคำพูดมามากมายในขณะนี้ ก็ขอขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลหรือคอรอมอได้มีหน้าที่ในการอนุมัติหลักการ ในการดำเนินการอนุมัติการการใช้จ่ายเงินแต่ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินการนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงาน คณะกรรมการต่างๆจะต้องรับผิดชอบนะครับผมเองก็รับผิดชอบในฐานะที่เป็นหัวหน้า เอ่อเป็น ฝ่ายบริหารนะครับนะผมก็รับผิดชอบตามลำดับชั้นของผมไปอย่างไรก็ตามผมยืนยันว่าผมจะทำทุกอย่างให้กับพี่น้องคนไทย
เอาละครับเอาละครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้
อ่า
อยู่ๆพูดเรื่องทุจริตทำไม
ค่ะพูดทำไมคะ
อยู่ๆพูดเรื่องกำชับครม.ให้ระวังเรื่องทุจริตทำไม
ความไม่โปร่งใสความไม่เป็นธรรม
อยู่ๆมาพูดเรื่องขั้นตอนการดำเนินโครงการต่างๆทำไมอยู่ๆมาพูดถึงเรื่อง เอ่อลำดับชั้นของความรับผิดชอบในปัญหาหากจะเกิดขึ้นทำไม
อืม
โดยเฉพาะไฮไลท์ประโยคนี้ครับ
ค่ะ
ขอให้เข้าใจว่า
อืม
รัฐบาลหรือครม.มีหน้าที่ในการอนุมัติหลักการอนุมัติการดำเนินการ อนุมัติการใช้จ่ายเงินแต่ในขั้นตอนการดำเนินการเป็นเรื่องของหน่วยงาน
แต่ และคณะกรรมการต่างๆที่รับผิดชอบ
ที่จะต้องรับผิดชอบกันไป
ใช่
มันต้องแบ่ง
แบ่งบทแบ่งบท
มันต้องแบ่งสอง ลำดับชั้นลำดับชั้นในการอนุมัติหลักการกับลำดับชั้นในการ
กับนโยบาย ดำเนินโครงการ
ดำเนินตัวโครงการ
สองส่วนสองสเต็ป
ขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลมีหน้าที่
อนุมัติในหลักการ
รับผิดชอบแค่การอนุมัติในหลักการส่วนจะไปทำอะไรอย่างไรนั้นมันเป็นรายละเอียดมันเป็นเรื่องของหน่วยงานต่างๆซึ่งจะมีคณะกรรมการต่างๆรับผิดชอบอยู่
อ่า
แล้วก็ตบท้ายว่าผมเองรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารผมรับผิดชอบตามลำดับชั้นของผม
อืมคง
หลายคน
คิดเยอะนะบรรทัดเนี้ยถอดรหัสกันเยอะ
หลายคน หลายคนเอาบรรทัดนี้ไปไปตีโจทย์เยอะมาก
ใช่แล้วไปเปรียบเทียบกับกรณีอื่นๆด้วย
ตีโจทย์เยอะแยะกันไปหมดเลยนะฮะ ไปเปรียบเทียบกับอะไรตรงนี้อ่ะช่างมันเถอะพอละพอละ
เอออย่าพูดมากกว่านี้ <laughs> อ่ะอีกตอนหนึ่งอีกตอนหนึ่งท่านนายกให้สัมภาษณ์ยาว
ทีนี้พอละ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 
พอแล้ว